เฮ้ยมิซอน เธอทำอะไรเนี่ย ตายแล้วเล่นอะไรเนี่ยโอ้โห แล้วทำไมหางปลามันเป็นแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อให้ตายแล้วออกมานี่ออกมาจากปลาเดี๋ยวนี้เฮ้ยเธอเล่นอะไรเนี่ย ดูหัวฟูเลยนี่ฟังเลยฟัง อ่ะไปนั่งตรงนู้นก่อนเลย มิซอน เนี่ยคนอื่นนะพี่ซีนกับคุณแม่ก็เก็บของกันหมดแล้วมีแต่เราไม่ยอมเก็บคนส่วนของเราสักทีเดี๋ยวเอาไปเก็บในห้องแมวด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยโน่น ถุงข้าวถุงขนมอะไรก็ไม่รู้
โหแม่ทำไมต้องเป็นน้องตลอดด้วย
ตลอดที่ไหนคนอื่นเขาทำมาจนเสร็จหมดแล้วมีน้องซอนนี่แหละไม่ทำอยู่คนเดียว
โอ้ยอย่าง ทำก็ได้ โอ้ วันนี้แต่งตัวเยอะขนาดนี้เลยเนี่ยทั้งสวยน่ารักขนาดนี้ ทำไมฉันต้องโดนใช้ล่ะเนี่ย รีบทำให้เสร็จดีกว่าจะได้ดูการ์ตูนเร็วๆ โอ้ยหกอีกเดี๋ยวต้องเก็บอีกโอ้ยเดี๋ยวต้องเอาขยะไปทิ้งก่อนดีกว่า
Okay.
Hello.
อยู่นี่หนักจริง โอ๊ยทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้ไม่อยากทำแล้ว
โอ้ยซอนอะไรนะลูก เป็นอะไร ร้องทำไมเนี่ยฮะ
แม่ถังขยะอันนี้มันไม่เปิดให้น้องนะอันนี้ก็หกแล้วน้องจะทำยังไงมันเหนื่อยนะ
โอ้ยลูกอันนี้มันเป็นแบบเหยียบนะลูก
ก็น้องเหยียบแล้วน้องก็ทิ้งไม่ได้เพราะน้องไม่มีมือ
โอ้หกเละเทะไปหมดเลยแล้วทำไมมีซอน ไม่วางของก่อนแล้วทิ้งขยะละลูก
เออทำไมไม่ทำแบบนั้น
นั่นไงเห็นไหมเอ้ย
โหแม่รู้ไหมถ้าเกิดมันกินในถังขยะมันเปิดเองอะน้องไม่ทางทำหกแน่นอนทำไมอยู่นี้ไม่มีถังขยะไปเปิดเองแม่ทีหลังไม่เอาฝาออกเลยนะน้องจะได้ทิ้งง่ายๆไม่ต้องเหยียบ
โอ้ยมีซอนเดี๋ยวนี้มันมีถังขยะแบบเปิดเองได้แล้ว
ฮะจริงเหรอ
จริงอะสิโอ้ยเนี่ยผมจะทิ่มตาแล้วเนี่ยมีสิทำไมจะไม่มีคุณแม่สั่ง Shopee มาแล้ว
ไหน
นี่ถามไหนจริงๆหรือว่ามึนหัวกันเนี่ยสะบัดสักขนาดนี้มานี่เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูไปเร็วไปเร็ววิ่งไปทางนู้นเลยมาดูเร็วเร็วนี่ไงคุณแม่สั่งมาเรียบร้อยแล้วเอาถือถือถือ
โอ้ปวดเหรอ
ถือเร็ว ไม่ใช่ผิด <laughs> นี่มันทางนี้มาแกะ unbox กันดีกว่าว้าว
น้องก็เลยจะตาย
ไปพร้อมแกะยัง
เจ๊แล้ว
ใครเขาแกะกล่องกันแบบนี้อันนี้เขาเรียกทุบ
มันเหมือนแมว
โอ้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  <laughs> อ่ะน้องซอนแกะเลยลูกแกะเลย
เร็ว
โอ้โห ไหนดูสิ นี่อุ้ยเดี๋ยวเขาเปิดหน่อย นี่ทุกคนฝามันเป็นเซ็นเซอร์ไฟฟ้า
Okay.
อะไรลูก
มันหน้าตาเหมือนถังขยะเลยอ่ะ
มันคือถังขยะแล้วสิลูกไหนลองเปิดสิอ่ะน้องซอนช่วยแม่ดึงหน่อยเร็วดึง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 ถุงออกไม่ใช่ดึงของดึงถุง เออ
Slowly มากเลย
เอ้ย
ฮัลโหล
ไหนลองดูสิ ทำไงอ่ะ อย่าสิอย่าสิ ฮึบ ตอนนี้นะคะเราสำเร็จแล้วเอ้ยเปิดเองเปิดเองเดี๋ยวมันจะปิดเองเดี๋ยวมันปิดเองดูนะดูนะดูนะ เออเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ยลองทิ้งลองทิ้ง
กินคัตเตอร์หรอ
เอ้ย สุดยอดอ้าวน้องซอนคุยขยะทำไมเนี่ยมีซอนคุยขยะทำไม
ของเรา
เอ้ย เป็นไงล่ะเจอถังขยะเปิดเองปิดเองได้ เหมือนที่เราไปที่ไหนนะได้เราใช้แบบนี้น้องซอน ที่โรงพยาบาลใช่ไหมเออคราวนี้ที่บ้านเราก็มีแล้วนะ อย่ามันหนีบหัวนะถังขยะหนีบหัว
วันนี้มันจะถังขยะเราจะไปด้วยกัน
<laughs> เฮ้ยแอบเอาถังขยะไปไหน
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ถังขยะอันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องจะทิ้งพิกัดไว้ข้างล่างนะคะเป็น Shopee นะคะน้องซื้อมาแค่200 กว่าบาทเท่านั้นเพื่อนๆอยากได้สามารถกดลิงก์สั่งข้างๆได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายไปเร็วเจ้าถังขยะ
ถังขยะแล้ว